สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปตามล่าหามะพร้าวกัน เพื่อที่จะมาทำขนม บัวลอยพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันไหว้ขนมบัวลอยของคนจีนมาเลเซียนะคะ พอดีตอนนี้มาแวะบ้านพี่คนไทยนะคะ มาเอาต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปบ้านไปห้างแถวบ้านนะคะ วันนี้หนีลูกชายตัวอ้วนมา ตัวอ้วนไม่ยอมมากับแม่นะคะ นี่ มาหนึ่งคนนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ ระหว่างบ้านแม่กับบ้านพี่คนไทยนะคะ ก็อยู่ห่างกันนะคะ ก็ไม่ถึงสามนาทีเหมือนกันค่ะ ท้องฟ้าวันนี้ปลอดโปร่งนะคะ ไม่มีฝนแล้วค่ะ ใน เค แอล น้ำท่วมนะคะ สงสารมากๆเลยค่ะ บ้านบางหลังอยู่ต่ำนะคะ มิดบ้านเลย รถก็แฉะไปหมดเลยนะคะ พายุเข้านะคะ โอเค แม่ไม่ได้ใช้ที่จับนะคะ ใช้มือนะคะ จะสั่นๆนิดนึงนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ห้างเลยนะคะ มาถึงห้างกันแล้วนะคะ ซาซาน say bye bye <laughs> เดี๋ยวเราจะกำลังเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ อุ้ย หรือน้องวิ่งไปเอารถเข็น โอเค go go take that there go there ชอบมากเลยนะคะ เรื่องมาห้าง โอเค No need to use card already, right? Okay. Okay, San San. See fish first. แม่นะคะ อยากได้ปลาทูค่ะ นี่เลย เดี๋ยวแม่เลือกปลาทูก่อนนะคะ นี่แม่นางน้อยนะคะ แม่ได้ปลานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูผักกันนะคะ โซนนี้ก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะ ผักสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายยักษ์นะคะ ขึ้นช่าย นี่เดี๋ยวเราไปยำนะคะ ใส่ปูอัดค่ะ อร่อยมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ค่ะ นี่นะคะ หน่อไม้ ถ้าเราซื้อแล้วก็ไปทำ
My great love.
เครปเหรอคะ น้องอยากกินองุ่นนะคะ ก็โอเค มาดูองุ่นให้น้องนะคะ What do you want color? Red or green?
Hmm. Red.
เอา red เหรอคะ โอเคมันมีเช็ค ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้องหากล่องดีๆให้ลูกนิดนึงนะคะ Not not fresh ลูก see
Green the
green got fresh เอา green color เนาะ สีเนี้ยมันเห็นไหมคะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยสดแล้ว เช็คก่อนสิคะลูก น้องเปลี่ยนใจเอาสีเขียวแล้ว อ๋อ โอเค this box can ได้องุ่นสมใจนางแล้วนะคะ ไป จวน เทิร์นด้านนี้ ไปซื้อผักอีกลูก ค่ะ go there stop โอเค go เดี๋ยวเรามาตามหามะพร้าวก่อน stop ลูก stop มะพร้าวไม่มี <laughs> มะพร้าว มะพร้าวอ่อนไม่มีนะจ๊ะ โอเค ฝั่งนี้ก็มีผลไม้เหมือนกันไปชินาใช่ เดี๋ยวเราไปเอาผักนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อแตงกวาไปทำส้มตำแตงกันนะจ๊ะ นี่ก็ผลไม้ค่ะ Go over there นี่ เดี๋ยวแม่ ผักแพงขึ้นนะคะ รู้สึกว่าผักก็จะขาดตลาด เดี๋ยวแม่เลือกแตงกวาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แตงญี่ปุ่นนะคะ ในการทำส้มตำค่ะ เราก็มาเลือกมะนาวต่อนะคะ มะนาวที่นี่ก็จะเป็นมะนาวไร้เม็ดค่ะ นี่ก็จะเป็นส้มจีนนะคะ นี่เลย ที่แม่เอาไปทำน้ำให้เด็กๆทานนะคะ กิโลละเจ็ดสิบเก้าบาท มะนาวห้าสิบเก้า ส้มจีนแพงกว่ามะนาวอีกนะจ๊ะ No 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 put down here ลูกสาวแม่จับของ เอามาไว้ทำไมตรงนี้คะลูก เดี๋ยวมันตก Later fall down understand? โอเคค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ซื้อมะพร้าว อันนี้แทนแล้วกันนะคะเอ่ออาซิสอ๋อ can order where อ่า sis coconut
Ah, coconut.
อ่ะเดี๋ยว one B C Go move there. อ่ะ go there. Okay, stop. เดี๋ยวเรามาซื้อนะคะ เพื่อที่จะไปทำไส้ใส่อืมขนมบัวลอยของเราแล้วกันนะคะ ตอนนี้แม่ก็สั่งไปหนึ่งลูก เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาจะปอกให้เราแบบไหนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่มาเลเซียเขาจะปอกเอ่อมะพร้าวทึนทึกนะคะ แบบไหนนะจ๊ะ นี่ก็คือเครื่องของเขานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ อยู่บนน้ำแข็ง นี่มีบรอกโคลีนะคะ ระหว่างที่เรารอตอนนี้เขาไปเฉาะมะพร้าวอยู่ Stop here waiting here. ระหว่างนี้ก็มาดูผักก่อนนะคะ อ่าแล้วก็ มา มาที่มันแก้วอีกแล้ว แม่ชอบกินมันแก้วมากจิ้มกับพริกเกลือนะคะ แต่แม่ขอเลือกก่อนนะจ๊ะ ได้แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวแม่พาดู นี่ พี่เขาเปิดเครื่องแล้วนะคะ หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ หนึ่งลูก เอ่อ ราวๆยี่สิบห้าบาทนะคะ อืมเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มารอกันนะคะ หนึ่งลูกนะคะ แม่ก็จะมาทำไส้ใส่บัวลอย บัวลอยไส้มะพร้าว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำ น้ำตาลอ้อยนะคะ โอเคเหลืออีก อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งลูก ดูแม่ โอเค ก็ได้สั้นๆให้น้องไปเอานะคะ <laughs> ไหนคะกะทิ ตายห่าแล้ว <laughs> ทำไมมันเปลือกติดอย่างนี้ <laughs> แม่ให้น้องนะคะ ไปสแกนปลานะคะ น้องจะทำได้ไหม แอบดูนะคะ ห่างๆซาซาน please you put there. Ah, yeah, stop, stop, stop. ฝึกให้น้องทำบ้างนะคะ มาลุ้นกันนะคะ จริงๆมันไม่ได้ยากหรอกค่ะ <laughs> แค่เอาปลาไปวางไว้แล้วก็ให้เขาสแกนบาร์โค้ดให้นะคะ ระหว่างนี้ก็มาดูถั่วลิสงนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อถั่วลิสงแกะแล้วนะคะ หนึ่งอัน Can already right นะอ่าตอนนี้นะคะมีปัญหาเกิดขึ้น <laughs> ซึ่งแม่ได้มะพร้าวที่เขาขูดติดกับกะลาแบบนี้ซึ่งใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่สั่งใหม่แล้วนะคะ แม่บอกเขาว่าไม่ให้เขาเอาติดสีดำนะคะไปเดี๋ยวเราไปเอากัน ตอนนี้ก็ให้พนักงานเขาขูดนะคะ Go take coconut. อ่า Waiting here can baby. Okay, waiting here can. Sasa waiting here. Okay, waiting here and then her come ah. You can take come here. Okay. Mommy go find something first here. แม่จะไปดูกุ้งแห้งนะคะ มีหรือเปล่านะคะ กุ้งแห้ง อันนี้ก็จะเป็นโซนของแห้งทั้งหมดนะคะ กุ้งแห้งมีค่ะ แต่เป็นแบบนี้ <laughs> ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงหรอกค่ะ สี่สิบกว่าบาท แต่มันใช้ไม่ได้นะคะ ใส่พวกยำทำอันนี้ได้อยู่ ไป เดี๋ยวไปเดินดูอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ปลาหมึกนะคะ อัพราคาขึ้นอีกแล้ว เอาไปนิดนึงแล้วกัน อยากจะบอกว่าอันนี้ก็ <laughs> ใช้ยังไม่ได้ โอ๊ย ทำยังไงดีอ่ะ แม่ไม่ได้ไปคั้นกะทินะคะ ถูๆไถๆไปก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้ปลาหมึกนะคะ อ้าวลูกหาย You want to go where? See this shop.
Pencil
Shop there. นี่นะคะ กุ้งแห้ง แต่มันแบบ มัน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 เละๆอ่ะ มันหืมไม่ยังไม่เอานะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่ ninety-nine Shop นะคะ อันนี้ให้ลูกสาวไปสแกนปลาหมึกนะคะ มาแล้ว Good girl. Wow. Okay, go here. อ่า <laughs> I know you. ดูไหมลูกสาวไปนู่นแล้ว พามาห้างเมื่อไหร่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โหนนางตามหาน้ำซานซาน take orange juice this Twister this นี่นะคะ โอเค put don't put egg อ่ะ yes okay นะ go กลับบ้าน เดี๋ยวไปอ่า buy the sugar. Go there. Turn forward. <laughs> Why? Later you fall down. ขั้นเจียว Later ลงเจ้าจะก็โรลี่อ่า นะ ก็จะมีอะไรแปลกๆให้ทำอ่า Turn. Go over there. San San waiting mommy here first. ลืมผักสลัดนะคะ ไปดูก่อน นี่ Twister เขามีตอนนี้ มีโปรโมชั่นนะคะ มี mango น้ำมะพร้าวแมงเอ้ยน้ำมะพร้าวน้ำมะม่วง แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ที่แม่ซื้อไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นน้ำส้ม เด็กๆบ้านนี้ชอบทานน้ำจ้า แต่ตัวพี่ชายไม่ค่อยทาน น้ำหวานเท่าไหร่นะคะหืมผักสลัดก็ไม่มีนะคะ ตายแล้ว แม่จะเอาผักไปห่อ ห่ออ่าเมี่ยงปลาทูทานนะคะ โอเค ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ Where you go? Stop. Come. Enough. Go over there. Mommy want buy ice cream. Put on the waffle. Stop, stop first. มาซื้อไอศครีมนะคะ What do you want? Chocolate? Vanilla? What it is? โอเค เขาเอาแบบสามรสนะคะ ไปนู่นละ <laughs> แต่แม่ชอบกินอันนี้นะคะ แต่อันนี้ ไม่เอาเหรอ เอาอันนั้นมาเก็บไหมเอาอันนี้ไหม Have cookie Sky wants cookie. Want to change? นะคะ มาเจอ โอเค put back อ่า เพราะว่าลูกชายแม่ชอบกินคุกกี้มากนะคะ Hey. Okay, close. You can come here. อ่า then you check.
ใช่ไหมอันนี้อยากซื้อเหรอ
You want this เหรอ This have almond. You can eat, right? You check first.
ไม่รู้
อ่า นี่ this choco choco no have. นี่ this also. นี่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  kiss สิอ่า โอเค โอเค ได้แล้ว พอดีเมื่อเช้าแม่ทำวัฟเฟิลนะคะ ไมโลให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะเอาไอศครีมนะคะ ไปใส่วัฟเฟิลทานกันค่ะ เดี๋ยวแม่ซื้อน้ำตาลทรายก่อนนะคะ เพื่อจะทำบัวลอยนะคะ วันนี้แม่ก็จะทำสามสีนะคะ เขียว เฮ้ย สี่สีเนาะ เขียวขาว แล้วก็ชมพู แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งได้จากฟักทองแม่
ไม่มีอีกเหรอ
Stop. Mommy want buy the sugar. Waiting here. Yes. มาซื้อน้ำตาลกันนะคะ นี่ก็แบบใหญ่เลยนะคะ สี่สิบบาท Wait, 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 mommy check first. This big or okay, mommy want this. มันจะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะคะ แล้วก็แป้งบ้านเรามีนะคะ แป้งข้าวเหนียวสามเสียน มาดู color ที่เราจะเอาใส่บ้านเรามีสีเขียวไหม แม่กลัวว่าที่บ้านไม่มีสีเขียวนะคะ มาดูสีเขียวกันก่อน สีแดงแม่มี อืม เดี๋ยวแม่ขอหาสีก่อนนะคะ สรุปสีเขียวไม่มีนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาเอามายองเนสนะคะ เพื่อจะไปทำสลัดนะคะ นี่จ้ะ มาซัน โอเค Go. Enough. ไป Pay money. โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปจ่ายตังค์กันค่ะ Go over there. Number seven. You can see number seven. There. Number seven here, son. Ah, go. Okay. Can. Okay. อ่าเดี๋ยวแม่ขอตัวเอาของออกเช็คบิลนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเช็คบิลนะคะ โอเค come. No heavy. Move slowly. อ่า ค่อนข้างหนักนะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย นะคะ โอเค หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาท หกสิบ สตางค์นะคะ โอเค สั้นๆ ไป โอเค go. Wait wait wait. เดี๋ยวน้ำจะตกใส่ไข่แตกนะคะ กินมามิกินมามิ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะซันซัน say bye bye ซันซัน say bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนที่เราทำบัวลอยนะคะ bye bye ค่ะ